พี่น้องได้ฟังบ่ เคยได้ฟังลำหูดสามปอบ่ ครับแค้นผู้นี้เป็นคนที่เป่า ในลำเรื่องหูดสามเป่าต้นตำรับจังมีมาคำว่าลำทำนองกาเต็มก่อน ลำทำนอง สารคาม ผู้ใดเป็นคนลำผู้แรกนะครับอาจารย์มริวันดาวรุ่ง อยู่คณะซุปเปอร์มหาการ หมอแค้นคนนี้ก็อยู่ซุปเปอร์มหาการแต่ก่อน ครับอัดลำเรืองหูสามเป่า ฝ่าสีข้ามลำเรืองผาแดงนางไอ สองคณะนี้ดังพร้อมกัน นะครับ หมอแค้นคนนี้ ชื่อว่าหมอแค้นวิ นิ้ว ธรรมดา ครับพอพี่ก็เลยได้เป็นลูกศิษย์ลูกหา ครับจากนั้นมา เอาต้นตำรับทำนองหูสามเป่า มาล่ำ นะครับด้วยใจมาล่ำทำนองนี้ยังได้เรียนล่ำ ด้วยตัวเองเป็นหนังเกว่าเรียนล่ำด้วยตนเองฟังอยู่ในเทปหลักล่ำ ตัดไม่มา พายได้กันยาวสันดอกขาแขน พญาแถนอย่าเหลียวพอ คันเหลียวมาฟ้าสิพา คือพ่ออดีตตั้งแต่สอบล่ำจนมาเป็นหมอลำทุกมือนี้นะครับด้วยล่ำเลืองหูดสามเป่า ครับขอบคุณที่พ่อวี นะครับมาล่ำในงาน ขึ้นบ้านใหม่มือนี้ นะครับด้วยเสียงแค้นที่มีมนต์ขลังที่สุดนะครับลดลดลงจักหน่อยก็ได้เด้อครับมันรู้สึกว่าเสียงหอนจักหน่อย ล่ำใส่แค่ในภูเขาฟังจักบาทและอาจารย์ฟังแบบชีวิตมีดนตรี มื่อนี้นะครับพ่อพี่บ่ได้มาเลยผู้เดียวมากครับพระเอกนางเอกหลายๆท่านของศิลปินปูไทยนะครับและการมีแขกรับเชิญมานำแม่น้อยเดือนเพชรนักวิพร มาอ่อนหรือยังบุรีสงสัยรถตู้อยู่ทั้งคุณหลัง ครับและกับวงนี้ เป็นวง สร้างเราบันเทิงเสียงของลูกไส้ของลูกบูธนะครับวงนี้เป็น บี บวกนะครับ สามบวก <laughs> บูธบิว นะครับบิลลี่ นะครับเป็นว่าสามบวกน้ำกัน มื่อนี้พบพ่อกับทีมงานสร้างเราบันเทิงศิลป์ช่วงบ่ายๆเนาะครับช่วงเช้าๆนี่ฟังศิลปินอุทัยก่อนนะครับ อมละรวยว่ามาละรวยผู้ขาเสกเด้อใส่แป้ง แล้วสิเป้าไปตามลุม อมคาถาลิ้นของของสัมมาปะโคดม สิจมมวนขันมนกา คาถาทำจบสิ้นลิ้นของกาละเวก เสกมนขังเสผู้เฒ่าหอดยามเศร้า ยาสติ เออ เออเออ ฟังเลี้ยวมีเด้ออิง ติง ลืมเกี่ยวมากพันยา อ้อกุตุสิมมาลีให้กอกวมโอ้ยคุ้มกัง แล้วคือถือวันจังงาง คุณผู้ฟังยังเอาห่วง หน้าปิดโตโมปิดด่านปิดทวารทางเก่า ยังเอานอนจุนเจงโอ้ โอ้ พวกแม่ป้าพ่อลุงกับทั้งสาวดอกซ้ำน้อยได้ฟังคอยคิดถึง ลืมฮอดหนึ่งเข้ามา สาวแม่ห้างโนเมียไม้ เจ้าภาพใส่ขายพอ ฟังฮอนโม วีระพงษ์สิอวยแขนโอ้ย ขลายหน่อย แล้วเมียนอนคออยู่ทั้งบ้านจนลืมมือ หยอด น้ำเต้า เออ เออ หลับฟังแต่สามทุ่มมาจนว่าฮอดมือเศร้าให้มนเข้าดอกกอกวม สรุปความ บอนแล้ว ฟังเพลงขันน้ำลาย ตะเวนกายสามโมง โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ย จังสีลาโอ้ยลูกหาน แล้วบ่แมนคุยบ่มีหวาน ลูกของพ่อท่านเจวาน ลูกของพ่อขวัญชัย ขั้นใดเว่าจะต้องโอ้ โอ้ แน่ และขอโทษเด้อคุณพ่อ และขอโทษเด้อคุณแม่ ฟังผมคุยแล้วสิคุย โอ้ ย เอาคำเข้า แม่นตื่มลง หงลอย เวินโอ้ เออ โอ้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 ย ลานา ลานา ก่อนลำก่อนนี้เป็นก่อนลำที่พอวี่จับขึ้นมาทองเป็นก่อนแรกก่อนสิได้เป็นหมอลำจากวันที่ อ่า